สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน พบกับคุณครูแอร์นะคะ ในวันจันทร์ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องคำราชาศัพท์ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนนะคะ เคยเรียนมาแล้วนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะ ว่านักเรียนนะคะ มีความรู้ความจำในเรื่องของคำราชาศัพท์มากน้อยแค่ไหน เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับคำราชาศัพท์นะคะ ก็หมายถึงคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ พระสงฆ์ ข้าราชการผู้ใหญ่ และสุภาพชน ตามฐานะของบุคคลนั้นๆค่ะ เพื่อให้เกิดความสุภาพแสดงการยกย่องเคารพนับถือกัน การใช้คำราชาศัพท์นะคะ เป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งค่ะ ที่เรานะคะต้องเรียนรู้และใช้ให้ถูกต้องค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาดูการใช้คำราชาศัพท์สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นคำนามราชาศัพท์คำสรรพนามราชาศัพท์ และคำกริยาราชาศัพท์ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ คุณครูแอร์จะมาสอนคำนามราชาศัพท์นะคะ ในหมวดเครือญาติ หมวดร่างกาย และหมวดของใช้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับคำนามราชาศัพท์นะคะ ก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของต่างๆทั่วไปค่ะ ซึ่งใช้กับบุคคลที่มีฐานะต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูแอร์จะยกตัวอย่างคำใดบ้างให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน คำนามราชาศัพท์หมวดเครือญาติคำแรกนะคะคำว่าพระอัยกาหมายถึง ปู่ตาค่ะ พระอัยยิกาหมายถึง ย่ายายค่ะ พระสัสสุระหมายถึง พ่อตาค่ะ พระสัสสุหมายถึง แม่ยายค่ะ พระราชโอรสหมายถึง ลูกชายค่ะ พระราชธิดาหมายถึง ลูกสาวค่ะ พระเชษฐาหมายถึง พี่ชายค่ะ พระเชษฐภคินีหมายถึง พี่สาวค่ะ พระอนุชาหมายถึง น้องชายค่ะ พระคณิษฐาหมายถึง น้องสาวค่ะ พระราชนัดดาหมายถึง หลานค่ะ พระปนัดดาหมายถึง เหลนค่ะ พระชามาดาหมายถึง ลูกเขยค่ะ พระสุนิสาหมายถึง ลูกสะใภ้ค่ะ พระสวามีหมายถึงสามีค่ะ พระมเหสีหมายถึงภรรยาค่ะ คำนามราชาศัพท์หมวดร่างกายค่ะ พระวรกายหมายถึงร่างกายค่ะ พระพักตร์หมายถึงหน้าค่ะ พระเศียรหมายถึงศีรษะค่ะ พระเกศาหมายถึงผม พระนลาฏหมายถึงหน้าผากค่ะ พระโขนงหมายถึงคิ้วค่ะ พระเนตรหมายถึงตาค่ะ พระกรรณหมายถึงหู พระนาสิกหมายถึงจมูกค่ะ พระโอษฐ์หมายถึงปาก พระชิวหาหมายถึงลิ้นค่ะ พระทนหมายถึงฟันค่ะ พระปฤษฎางค์หมายถึงหลังค่ะ พระอุระหมายถึงอกค่ะ พระหัตถ์หมายถึงมือค่ะ พระองคุลีหมายถึงนิ้วมือค่ะ พระอังคุฐหมายถึงนิ้วหัวแม่มือค่ะ พระดัชนีหมายถึงนิ้วชี้ค่ะ พระมัชฌิมาหมายถึงนิ้วกลางค่ะ พระอนามิกาหมายถึงนิ้วนางค่ะ พระกนิษฐาหมายถึงนิ้วก้อยค่ะ พระนขาหมายถึงเล็บค่ะ พระชานุหมายถึงเข่าค่ะ พระบาทหมายถึงเท้าค่ะ หมวดสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำนามราชาศัพท์หมวดของใช้ค่ะ ฉลองพระองค์นะคะ หมายถึง เสื้อค่ะ พระสนับเพลาหมายถึง กางเกงค่ะ พระกุณฑลหมายถึงต่างหูค่ะ พระธรรมรงค์หมายถึงแหวนค่ะ พาหุรัดหมายถึงกำไลรัดต้นแขนค่ะ พระจุฑามณีหมายถึงปิ่นปักผมค่ะ ฉลองพระเนตรหมายถึงแว่นตาค่ะ ฉลองพระบาทหมายถึงรองเท้าค่ะ พระแท่นบรรทมหมายถึงเตียงนอนค่ะ พระเขนยหมายถึงหมอนหนุนค่ะ ซับพระพักตร์หมายถึงผ้าเช็ดหน้าค่ะ ซับพระองค์หมายถึงผ้าเช็ดตัวค่ะ พระฉายหมายถึงกระจกส่องค่ะ พระสางหมายถึงหวีค่ะ พระสุพรรณสีหมายถึงกระโถนเล็กค่ะ พระสุพรรณราชหมายถึง กระโถนใหญ่ค่ะ พระราชหัตถเลขาหมายถึงจดหมายค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์หมายถึงรูปถ่ายค่ะ พระสุธารสหมายถึงน้ำค่ะ น้ำจันทร์หมายถึงเหล้าค่ะ พระโอสถหมายถึงยาค่ะ พระสุคนหมายถึง น้ำหอมค่ะ พระกรดหมายถึงร่มค่ะ พระมาลาหมายถึง หมวกค่ะ พระบัญชรหมายถึงหน้าต่างค่ะ พระอู่หมายถึงเปลค่ะ พระราชอาสน์หมายถึงที่นั่งค่ะ คำสุดท้ายนะคะ โต๊ะทรงพระอักษรหมายถึงโต๊ะเขียนหนังสือค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกด้วยการเล่นเกมนะคะ เพิ่มเติมความรู้ในเรื่องของคำราชาศัพท์กันดีกว่าค่ะ โดยคุณครูแอร์นะคะ จะมีรูปภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีคำมาให้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนนะคะ จับคู่นะคะว่ารูปภาพนั้นนะคะ ตรงกับคำราชาศัพท์ใด พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมสนุกกันดีกว่าค่ะ ข้อที่1ค่ะ มีรูปภาพมาให้3รูปนะคะ นั่นก็คือแก้ม แข้ง และแขนค่ะ พร้อมกับคำราชาศัพท์3คำนะคะ นั่นก็คือ พระกร พระปาง และพระชงค่ะ ให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำราชาศัพท์ให้สัมพันธ์กับรูปภาพค่ะ จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบนะคะ จับคู่คำราชาศัพท์ให้สัมพันธ์กับรูปภาพได้ดังต่อไปนี้ค่ะ พระปรางหมายถึงแก้มค่ะ พระชงหมายถึงแข้ง และพระกรหมายถึงแขนค่ะ ข้อที่2ค่ะ รูปภาพ3รูปนะคะ ได้แก่ คาง คอ และเคราค่ะ คำราชาศัพท์3คำนะคะ คือ พระทาธิกะ พระหานุ และพระสอ ให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำราชาศัพท์ให้สัมพันธ์กับรูปภาพ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ พระหานุนะคะ หมายถึงคางค่ะ พระสอหมายถึงคอค่ะ พระทาธิกะนะคะ หมายถึงเคราค่ะ ข้อที่3ค่ะ ให้รูปภาพมา3รูปนะคะ นั่นก็คือไหปลาร้า เหงื่อ และขนค่ะ คำราชาศัพท์3คำนะคะ นั่นก็คือ พระเสโท พระโลมา และพระลากขวัญ ให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำราชาศัพท์ให้สัมพันธ์กับรูปภาพ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ พระรากขวัญนะคะ หมายถึงไหปลาร้าค่ะ พระเสโทหมายถึงเหงื่อ พระโลมาหมายถึงขนค่ะ ข้อที่4ค่ะ รูปภาพ3รูปนะคะ นั่นก็คือ เปล ผ้า และม่านค่ะ คำราชาศัพท์3คำนะคะ นั่นก็คือ พระภูษา พระวิสูตร และพระอู่ ให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำราชาศัพท์ให้สัมพันธ์กับรูปภาพ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบค่ะ พระอู่นะคะ หมายถึงเปลค่ะ พระภูษาหมายถึงผ้า และพระวิสูตรนะคะ หมายถึงม่านค่ะ ข้อที่5ค่ะ มีรูปภาพ3รูปนะคะ นั่นก็คือหมาก ถุงมือ และประตูค่ะ คำราชาศัพท์3คำนะคะ คือถุงพระหัตถ์ พระศรี และพระทวารค่ะ ให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำราชาศัพท์ให้สัมพันธ์กับรูปภาพ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยคำตอบค่ะ พระศรีนะคะหมายถึงหมากค่ะถุงพระหัตถ์นะคะหมายถึงถุงมือและพระทวารนะคะหมายถึงประตูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสามารถตอบคำถามของคุณครูแอร์ได้ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแอร์ก็ขอมอบหมายการบ้านค่ะเป็นใบงานวิชาภาษาไทยนะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะคำสั่งค่ะจงเขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะทับตัวเลือกหน้าคำราชาศัพท์ที่สัมพันธ์กับคำสามัญในแต่ละข้อที่กำหนดให้ค่ะมีทั้งหมด12ข้อนะคะนักเรียนลองทำดูก่อนนะคะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะคุณครูแอร์จะมาเฉลยคำตอบให้ฟังค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะยากกันไหมเอ่ยสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนรู้ในเรื่องของคำราชาศัพท์กันอยู่นะคะคุณครูแอร์ขอให้นักเรียนนะคะมีความรับผิดชอบในการทำการบ้านของคุณครูแอร์ด้วยนะคะแล้วมาพบกับคุณครูแอร์ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน